ไวแคมป์นะครับที่นี่ไวแคมป์
เลย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เตรียมโน่นเตรียมนี่มาอะไรเงี้ย นี่ฮัลโหลโอ้โหน่ารักน่ารักเชียวน่ารักเชียว ทั้งวัยรุ่นทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งเด็กครอบครัวถือว่านะถือว่าน่ารักเลยผมว่าพักผ่อนกันใช้ธรรมชาติให้มีประโยชน์
เด็ก <laughs>
นะ
ๆเราคิดว่าทุกคนคือครอบครัวของเราค่ะ
แล้วก็ดีขึ้นไปคือไม่ใช่เฉพาะสตาฟทีมงานที่เป็นครอบครัว
ใช่ค่ะลูกค้า
ลูกค้าเป็นเสมือนครอบครัว วันนี้สวัสดีครับเราเดินทางกันมาที่ชะอมครับแล้วก็แก่งคอยสระบุรีมาที่แคมป์แห่งนี้ครับวันก่อนมีโอกาสมางาน meeting แล้วก็นัดแนะไว้กับทีมงานที่น่ารักของที่นี่ ไวแคมป์นะครับที่นี่ ไวแคมป์ แล้วก็บรรยากาศข้างหลังนี่คือ character ของ ไวแคมป์ ก็คือติดเขาข้างหลัง นัดไว้กับน้องไว้แห่ง ไวแคมป์ น้องไว้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องไว้นัดไว้กับสโนไวท์สโนไว
ค่ะ <laughs>
<laughs> อันนี้เอาเล่นเอาเล่น
สโน
ได้สโนไวท์ไหม
สโนน่าจะไม่ไหวแล้วค่ะมาอยู่เนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวหรือไว้ไม่ไหวหรือไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วค่ะ
นะ
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้บรรยากาศเราอยู่กันที่ไวแคมป์พูดถึงไวแคมป์หน่อยโอ้โหเหมือนเหมือนนี่คือ landmark หนึ่งที่เรายืนอยู่
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คือต้นไม้ใหญ่โตเลยโอ้โหต้นนี้แบบว่าเป็นรุ่นรุ่นคุณปู่คุณทวดครับผม
ใช่ มีคนใช่คนที่มาเขาจะถามหาต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงไหนคะ อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ถือว่าเป็นหนึ่งใน landmark ของไวแคมป์ไวแคมป์นี่กี่เดือนแล้วครับที่เปิดกันมาที่เป็นทางการที่เป็นเป็นที่รู้จักกัน
หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปีนะถือว่าหนึ่งปีสำหรับโอ้โหแต่แบบเป็นที่รู้จักผู้คนส่วนใหญ่ลูกค้าของไวแคมป์นี่เป็นกลุ่มไหนเป็นยังไงบ้างครับ
มีหลากหลายค่ะ
หลากหลายใช่ไหมครับใช่
ใช่ ถ้าคนไหนที่ชอบดนตรีชอบเสียงเพลง เขาก็จะเลือกวันเสาร์
ครับ อื
แต่ถ้าคนไหนที่รักสงบ
ม
เขาก็จะมาเป็นวันธรรมดาค่ะ
นะครับ โอเค อ๋อก็ถือว่า แต่ละวันก็จะมันก็จะ change บรรยากาศกันไปได้นะใช่
ใช่ ใช่มันมีความรู้สึกหลาก
เดี๋ยวก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นลานที่มีความ entertain
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ได้เงียบเกินไป
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเงียบก็ถือเป็นวันแนะนำให้เป็นวันธรรมดา
ใช่
แต่ถ้าศุกร์เสาร์นี่ถือว่าคือสนุกสนานครื้นเครงกันได้
ใช่ เพราะเรามีดนตรีสด
ไวแคมป์นะแล้วก็นี่คือบรรยากาศทั้งหมดกี่ไร่ครับพื้นที่
สิบสองไร่
ข้อดีงามของที่นี่คุยกันนอกรอบกับน้องไว้คือ น้ำลำธารลำธารที่
มีลำธารที่ยาวค่ะตั้งแต่ต้น ต้นไร่จนถึงท้ายไร่เลย
แล้วไม่ใช่แค่ลำธารแค่นี้นะอันนี้อันนี้น้อยไปอันนี้น้อยไป
<laughs> ใช่
ไม่ใช่แค่แค่นี้นะ
นี
ลำธารเป็นเป็นศอกเป็นเป็นวาเลยนะถือว่าดีงามช่วงหน้าน้ำไม่ต้องพูดถึงที่นี่ถือว่าแบบ
่
มันเป็น full option มากกางเต็นท์เป็นหลักร้อยแต่วิวเป็นหลักล้าน <laughs> นี่เบื้องต้นเบื้องต้นนี่คือทำความรู้จักกันคร่าวๆของไวแคมป์แล้วเดี๋ยวไปไล่เรียงคุยกัน เอ่อไว้เป็นคนดื่มกาแฟไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้
วันนี้ยังไม่ได้กาแฟเลย ต้องสักหน่อย
<laughs> แล้วดื่มกาแฟและยังขาดกาแฟเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งดื่มกาแฟดีกว่าจ้ะ
ใช่ โอเค
ที่นี่ข้อดีคือที่นี่มีทั้งบ้านพัก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีลานกาวที่แบบว่าใครจะมาเอาเต็นท์อะไรมามา
ใช่ ใช่ ชอบแบบไหนเลือกได้เลย
แบบไหนเลือก
ถ้าวันไหนเหนื่อยอย่างเงี้ยไม่อยากกางเต็นท์ก็บ้านพักเลย
ครับผม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ใช่
ไม่ได้เตรียมโน่นเนี่ยนี่มาอะไรเงี้ยที่นี่รายละเอียดเยอะมากคร่าวๆก็คือมีทั้งบ้านพักที่แบบปุ๊บปั๊บไม่อยากเหนื่อยมาเลยเปิดห้องนอนเลย
ค่ะ ใช่ <chuckles> ใช่ ใช่ เปิดห้องนอน เปิดแอร์เย็นฉ่ำ
แอร์เย็นสบายเฟอร์นิเจอร์ครบถ้วนสองคือถ้าอยากเหนื่อยออกกำลังกายหน่อยๆมาแบบพักผ่อนแบบ
ค่ะ
on ground มีลานกางเต็นท์เยอะมาก
อืม ความลำบากนิดหน่อย
จุด อ่านิดหน่อยนิดหน่อยแล้วแต่ชอบจะบรรยากาศวิวอะไรหันไปไหนหันน้ำเห็นหันหลังให้เขาหันหน้าให้เขาหรืออะไรอันนี้ก็เลือกเอาก็มีห้องน้ำส่วนกลางห้องสะดวกสบายครับชายหญิงห้องน้ำโอ้โหสบายมากนะครับ
ใช่ ห้องน้ำเพียงพอค่ะ
ก็ เพียงพอนะส่วนที่อื่นๆก็คือมีอาหาร service
อาหารตามสั่งได้เลยใช่
จะเป็นกระพงกับข้าวตามตรงตามสั่งอาหารเนี่ยสบายมากแล้วก็สุดท้ายคือมีคาเฟ่
ค่ะ มีคาเฟ <chuckles> ใจสุด
คาเฟ่นี่นี่คือภาพรวมของที่นี่ของไวแคมป์แต่วันนี้ช่วงนี้เราขอแนะนำแล้วกันเพราะเมื่อกี้ทิ้งไว้ไว้ว่าอยากจะชวนมาดื่มกาแฟ
โอเคค่ะ
นะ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  ก่อนดื่มกาแฟต้องขอบคุณก่อนที่เราให้ร่มเงาเรานะต้องขอขอบคุณวันนี้ต้องขอบคุณออโตมันออดอเนี่ยพี่เพิ่งมามาตั้งนะเมื่อกี้ก็จะเป็นแม่เหล็กติดรถยนต์กดปึ๊ก
อ๋อ สะดวกสบาย
สะดวกสบายเนาะแม่เหล็กติดรถยนต์ปึ๊กแล้วก็กางออกมาเป็นเสาเนี่ยสามคูณสี่เมตรเนี่ยเขามาเป็นถุงนะไม่ต้องติดรถยนต์คาไว้เลยก็คือเป็นถุงแกะออกมาเนี่ยมีเสาสี่เสาใช่ครับมีสมอบกมีคานมีอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็กางสามคูณสี่เมตรง่ายเห็นไหมได้อย่างนี้เลย
ถุงเล็กๆใช่
ก็ถ้าถ้าสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับออกโตมันเอาดอนะเขามี accessory อย่างอื่นด้วยเกี่ยวกับ outdoor เข้าไปดูในเพจเขาได้ที่ปรากฏไว้ให้เนี่ย
อืม อารมณ์ประมาณร้อนแค่ไหนก็เรามีร่ม
รถอีกที่ เปิดได้เปิดได้จะหยิบของจะอะไรอย่างเงี้ยก็มีร่มก็สบายสบายต้องออกโตมันเอาดอลองเข้าไปดูได้นะครับ
ใช่ ใช่สบาย
อีกส่วนหนึ่งที่นั่งสบายมากเก้าอี้อันนี้เก้าอี้ทรง
สบายค่ะ
butterfly เขาเรียก
ทั้งสบายค่ะ ดูแข็งแรงมากด้วย
ใช่ นะแข็งแรงมาก butterfly ที่นี่นะครับแนะนำเลยครับ
ใช่
Nomadic Design Camp นะครับผ้าอย่างหนาเลยสามชั้นเนี่ยให้เราก็ถือว่าเป็น
อืม
custom ได้เลยครับจะจะดักได้อย่างน้อยหรือเก้าอี้เก่าผ้ามันขาดใช่ปะ
ค่ะ เปลี่ยน
เปลี่ยนมันเปื่อยมันขาดหรือมันอุบัติเหตุมันไปคนนู้นไปทำให้มันขาดแต่เรายังรักมันอยู่
อืม สั่งเย็บได้หมด
ในส่วนของโต๊ะแล้วก็ตะเกียงไอเสาแขวนตะเกียงนะก็เป็นของ
โอเค
Morning Camp อันนี้เป็นแบรนด์ที่รู้จักกันดีอยู่แล้วชาวคงชาวแคมป์ก็ใช้กันบ่อยก็คือเป็นลักษณะงานไม้เนี่ยสัมผัสดีมากงานไม้ก็เป็นโต๊ะเล็กๆนะครับมีเก้าอี้ให้ให้หลากหลายแบบเลยนะเข้าไปดูหรือว่าต่อตะเกียงเขาคุณด้วยเขาจะเป็นสามขาหนึ่งขาอะไรได้ของ Morning Camp ก็เข้าไปดูและต้องขอบคุณ Morning Camp ด้วย วันนี้เรามีกาแฟแนะนำเรามีกาแฟสองตัวแนะนำแนะนำตัวแรกก่อนเลยอันนี้ของโรงกาแฟโคละมุนมีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนี่เป็นกาแฟเชียงราย ปางของ เจ้า <laughs> เชียงรายพูดได้แค่นี้นะครับ
เจ้า
<laughs> ก็เป็นกาแฟเชียงรายก็เข้าไปดูนะครับว่ามีคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนกับโรงกาแฟโคละมุนหรือจะแบบว่าเอาแบบควิกๆเลยขี้เกียจไปเบนขี้เกียจอะไรเงี้ยเขาบดมาให้แล้วเป็นซองดิบฉีกปุ๊บหนูน้ำร้อนใส่หนูก็ได้ปกติ
เรียบร้อย
วันนี้กาแฟที่อยากแนะนำเลยไว้ให้ถือไว้หนู ตึงตึงตึงอ่ะถือไว้
ค่ะ
นี่คือ นี่บอกว่ากาแฟเชื่อไหม เอ้างงงงอ่ะดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ใช่ มันจะกาแฟได้ยังไง
อ่ะหน้าได้เอาจริงๆอันนี้ทำการแสดงหรือไง
นี่
<laughs> รู้ไหมรู้ไหม
<laughs> ไม่จริงๆ ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้อ่ะครับนี่คือกาแฟ นี่คือกาแฟนี่กาแฟกาแฟตัวเนี้ยเนี่ยหลักการง่ายๆก็คือเราแค่ฉีกสติกเกอร์ตรงนี้ครับออกแล้วไว้จับให้มั่นมือ แล้วก็กดเราก็จะได้กาแฟสิบหกกรัมออกมาเป็นกาแฟที่เขาอัดไนโตรเจนมา มันมีเป็นกาแฟที่พรีเมียมมากเข้มข้นมากทั้งกลิ่นทั้งรสชาติเก็บไว้ให้เราอย่างดีเลยในนี้ในนี้ในนี้เป็นหลอดไนโตรเจนเห็นไหม
โอ้โฮ
เฉลยแล้วโอเคไหมโอ้โหแล้วเรารู้จักแต่เป็นเมล็ดใช่ไหมครับแต่ไม่ยังไงนี่คือแนะนำกันเลยแนะนำ
โอเค ใช่ๆเดี๋ยวนี้เขาไปไกลมาก
พี่มีห้ารสไปไกลมากคำนี้เลยคำนี้เลยมีห้ารสที่ไว้ถือเนี่ยเป็นลักษณะ
ไปไกลมาก
cold brew cold brew เป็นผลไม้มันมีหนึ่ง cold brew ผลไม้รสกลิ่นผลไม้ cold brew สองคือ cold brew กลิ่นโกโก้แล้วก็ถ้าสีเขียวนี่เป็นเอสเปรสโซ่ อ่าถ้าเป็นอีกอีกรสหนึ่งก็จะเป็นเอ่อมอคค่าแล้วก็สุดท้ายเป็น coffee and tea mix กันนะ ถามว่าดื่มยังไงปกติเราใช้ความร้อนสกัดโน่นนี่นั่นตัวนี้ง่ายมากเราแค่เตรียมน้ำอยากจะดื่มกับน้ำร้อนก็เตรียมน้ำร้อนอยากจะดื่มกับนมก็เตรียมนมอยากจะดื่มกับน้ำผลไม้น้ำส้มน้ำมะพร้าวได้หมดเลย
ใช่
นี่นี่ความดีงามของ
วันไหนชอบแบบไหน คือเลือกแบบ
ถูกต้องวันนี้เราเอานมสดแท้ๆจาก ไวแคมอ่าดูดูอันนี้คนไม่เคยไม่เคยลองนะครับอ่าครับผม
อันนี้หนูดึง โอเค แล้วก็
นี่แล้วจับให้มันจับอย่างนี้เลยนะแล้วก็ค่อยๆกดให้มันสุดๆช้าๆไว้
อย่างนี้นะคะ กดไม่ลง
อ่ากดไว้กดไว้นี่ เป็นไงครับ
พอหรือยัง
กดให้หมดเลยที่เขานี่โอ้ดูดิหนูดู
อ๋อ
layer นะ เป็นไงล่ะ หนึ่งหลอดก็ใช้ได้หนึ่งครั้งแล้วก็เราก็จะได้กาแฟฟรีเวลาไปต่างจังประเทศไปต่างจังหวัดหรือแคมป์อ่ะนี่นี่คือนี่เลยความสะดวกสบายแบบ
นี้ ค่ะ
นี่หลอดแค่นี้เองสิบหกกรัมเลย นะแค่แค่เตรียมนมไว้นะครับแล้วก็เนี่ยไม่ต้องใส่ไซรัปอะไรเลยได้อยู่ไหม
กาแฟมาเต็ม ๆ เลยค่ะ
อันนี้นะดูดิแค่เนี้ยลองเข้าไปดูช่องทางเบอร์ติดต่อที่ฝากเอาไว้นะครับก็ถือว่าเป็น advance กาแฟแบบ quick ๆนะแต่จริงๆน้ำขวดเย็นๆน่ะเราก็ใส่เหมือนตัวเนี้ยแล้วก็ใส่กาแฟเข้าไปเงี้ยก็ก็ได้เหมือนกันนะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งแนะนำกันโอเคงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ขยับขยายจากการนั่งดื่มกาแฟเป็นไงดื่มกาแฟแล้วสดชื่น จ้ะ
สดชื่น
และอย่างที่บอกครับที่นี่มีกาแฟอันนี้อยู่โซนของข้างหน้าเราขับรถเข้ามานี่คือจุดแรกที่เห็นก็คือเป็นป้ายต้อนรับแล้วก็ที่เห็นโดมใหญ่ๆเนี่ยนะเป็นเรื่องของคาเฟ่ของเราเนาะ
ใช่ค่ะคาเฟ่เราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
เนาะนะ อืมใช่คาเฟ่ของเราเนี่ยน่ารักเดี๋ยวค่อยมาแวะครับค่อยแวะเพราะคาเฟ่ไม่ธรรมดามีทั้งคาเฟ่และมีอาหารตามสั่ง ก็อย่างที่บอกครับห้องพักที่นี่มีประมาณ สองสาม type นะครับเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วเป็นบ้านขาวตรงโซนนู้นเราเรียกอะไรนะ
ใช่ค่ะ เราตั้งใจจะให้เป็นบ้านซากุระค่ะ
บ้านซากุระ
ดูมุ้งมิ้งญี่ปุ่นญี่ปุ่น
<laughs> มงมงมึงมึงอ่ะญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ค่ะ
คือยังไงจะจะ paint ให้เขาขาวแล้วก็
ใช่
ใส่ความเป็นสีชมพูเหมือนดอกซากุระไป
ใช่ซากุระเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
นะนะแล้วก็ก็ประมาณประมาณห้าหกหลังเนาะนะครับแล้วก็โซนตรงกลางนี้เป็นอะไรนะคะ
ใช่ค่ะหกหลัง ตรงนี้ตั้งใจจะให้เป็นบ้านสวิตค่ะ
สวิตใช่ไหมครับอันนี้สวิตก็เป็นบ้านสวิตแล้วก็บ้านปัก
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ไม่ใช่บ้านสวิตคือยังไงตกแต่งให้เป็นสไตล์เหมือนต่างประเทศ
ต้องมีความใช่ ดอกไม้เข้ามา
อ๋อ
ค่ะ
นะนะก็ก็จะก็มันเหมือนเป็น season นะครับบางฤดูกาลก็จะร้อนหรือ summer เนี่ยอาจจะเห็นน้อยหน่อย
ใช่ ใช่
แต่ช่วงหน้าหนาวช่วงปลายปีนี้ก็จะเห็นเยอะหน่อย
ใช่
นะและส่วนไฮไลท์ที่เราอยากแนะนำกันมาวันนี้ตรงโซนข้างหน้าของเราใช่ไหมครับเป็นลักษณะของบ้านพักเป็นอะไรนะครับ
ค่ะ เป็นโดมค่ะ
เป็นโดมนะครับอืม โอ้เป็นบ้านพักลักษณะโดม
ใช่ค่ะโดมอย่างนี้เลย
นะครับตรงนี้ตรงนี้มีกี่ห้องกี่ room คะ
มีหกห้องค่ะ
อ๋อหกห้องครับอื
มีหกโดม
มเหมือนกันทั้งหมดไหมคะลักษณะคล้ายๆกัน
ข้างในตกแต่งเหมือนกันหมดค่ะ
โอ้โห character คือโดมเนี่ยข้างหน้ามีพื้นที่
แต่จะมี
space แต่นี้นี่คือไฮไลท์
ใช่ ใช่
อันนี้อาจจะช่วยกันจินตนาการนิดนึงนะครับไม่ได้แบบมูลี่นะฮะแต่มันเป็นช่วงของ season ที่แบบน้ำเขาเหือดเขาแห้งจริงๆน้ำเขาหมดจริงๆอ่ะมามาไล่เรียงกันก็เป็นลักษณะโดมก็จะมีอะไรบ้างครับฟังก์ชันข้างในครับน้องไหว
ใช่ น้ำไม่มีใช่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างในก็จะมีที่สำคัญเลยใช่โดมค่ะ
เป็นลักษณะโดมเนาะโดมโดมขนาดเท่าไหร่ครับตัวนี้ห้าเมตรคูณห้าเมตร
โดมขนาด อันนี้จะเป็นขนาด สี่ เมตรค่ะ
สี่เมตรใช่ไหมครับ
สี่เมตรเป็นโดมเล็ก แล้วก็โดม ห้า เมตรจะเป็นโดมฝั่งนู้นค่ะ ใหญ่กว่า
อ๋อมีทั้งมีทั้งโดมโดมโดมสี่เมตรโดมห้าเมตรก็ตรงนี้แต่ทั้งหมดโดมนี่ก็จะมีหก
ใช่ค่ะ
room
ใช่
นะครับก็จะเลือกใช้กันเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปดูสักหนึ่ง room ลักษณะก็คือเป็นโดมแล้วก็มีละโอ้โหมีพื้นที่ข้างหน้าด้วย นะไว้สำหรับนั่งพักผ่อน
ค่ะ สังสรรค์กันได้เรียบร้อยค่ะ
ดื่มนู่นกินหมูกระทะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้นี่นี่เอามีหมูกระทะที่นี่
อันนี้คือ ใช่
ที่นี่ที่นี่คืออาหารถ้าสั่งเออถ้ามาเปิดห้องเนี่ยก็จะมีอาหารเช้าให้ไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ
เป็นอะไรคะอาหารเช้า
เบรกฟาสต์บวกกับข้าวต้มค่ะเป็นอเมริกันเบรกฟาสต์ค่ะ
โอ้พรุ่งนี้พี่รอดแล้วพี่รอดแล้วพรุ่งนี้พี่รอดแล้วนะก็เล็กๆนะเช้าเช้าเป็นรองท้องไปนะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้รอทานได้เลยค่ะ
ได้เลยนะส่วนเย็นๆถ้าเป็นอาหารตามสั่งก็ย้ำกันหลายรอบแล้วหรือว่าจะเป็นหมูกระทะ
ใช่
ก็ขึ้นชื่ออยู่
อ่า หมูกระทะเราสั่งค่ะ เราสั่งข้างนอกมาแต่ก็
สั่งก็สั่งมาให้ได้เป็น service ได้ไม่มีปัญหาอะไรเด็ดใช่ป่ะ
เด็ดค่ะ บอกเลยว่าเด็ดค่ะ
ว้าว ก็เป็นลักษณะมีห้องน้ำใช่ไหมครับ มีห้องน้ำโอ้โหห้องน้ำ
ใช่ค่ะ อันนี้คือห้องน้ำค่ะ
นี่ฮัลโหลโอ้โหน่ารักน่ารักเชียวน่ารักเชียว มีห้องน้ำเป็นพื้นที่ส่วนตัว โอ้โห ไม่เล็กเลย เพราะเราโดมเราคือโดมสูง
ใช่โดมทรงสูงค่ะ
พอดีเลยครับเป็นโดมสูงใช่ใช่แนะนำหน่อยครับ วันนี้เจ้าของรีสอร์ทเขาจะแนะนำ
อ่ะ
<laughs> หัวเราะหัวเราะ
<laughs> อย่าพูดว่าเจ้าของเลยค่ะ
เจ้าของ เดี๋ยวก็เป็นของเรา
อืม เหรอคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> อ่าแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ก็ของเราอันดับแรกเลยห้องพักต้องมีเตียงที่นอนค่ะ
เตียงนะเตียงนี้เตียงขนาดไอ้ตัวนี้ห้าห้า
อ่า เตียงขนาด ห้า ฟุตค่ะนอนได้พอดี
ห้าฟุตนะ queen size สองคนนี้สบายอบอุ่น
สองคนอบอุ่นค่ะแล้วก็มี
คู่รักหนุ่มสาวครอบครัวก็ได้
ใช่
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะมีตู้เย็นให้มีเครื่องดื่ม
ค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมีตู้เย็น มีบริการกาแฟให้ค่ะ
เอาชากาแฟให้กาต้มน้ำแล้วแล้วก็สำคัญคือแอร์
ก็มีแอร์บ้านค่ะ ใช่
นะครับ แล้วก็ทำไมก็มีพัดลมให้โอ้
ใช่ มีพัดลม ยังเย็นไม่พอพัดลมได้ค่ะ
อ่า แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งเล็ก ๆ ด้วยเนาะสบายๆเป็นแคมป์แคมป์นะจะจะทานข้าวข้างในก็ไม่ว่ากัน
ใช่ ได้ ข้างนอกก็ได
นะฮะหรือว่าจะทาน้ข้างนอกก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ
space โอ้ใหญ่โตถือว่า space แบบดีเลย space แบบไม่ได้อึดอัดเลย ใช่ใช่ใช่
พิเศษลูกค้ามาพักห้องนี้ค่ะ ห้องแบบนี้ก็คือเรามีเก้าอี้ตรงนี้สามารถเอาไปนั่งฟังเพลงหน้าเวทีได้
เก้าอี้ ที่นี่ทุกวันเสาร์จะมีอะไรนะครับ มี
จะมีดนตรีสดค่ะ
ดนตรีใช่ แล้วก็มีแดนเซอร์ คนนี้จะเป็นแดนเซอร์
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ทำทุกอย่างจริงอ่ะมาหนึ่งรูปแบบห้องห้องก็จะกว้างใหญ่กว่าตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่
นะมาดูครับ อันนี้มีห้าเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขนาดห้องห้าเมตรมาดูมาคือคือก็ห้องน้ำอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนกันค่ะ
ใช่ก็น่ารักก็เป็นห้องน้ำแยกนะครับ ก็ห้องใครก็ห้องใครไปนะครับ ว้าวมาโอ้ก็ใหญ่กว้างขวางขึ้นนะนะ
ใช่
มันใหญ่กว่าห้องโรงแรมที่พักอีกโรงแรมอีกนะบางรีสอร์ทเลยนะฮะเนี่ยฮะก็มาดูโอ้กว้างขวางแล้วเตียงขนาดอันนี้เป็นหกฟุตแล้วยังครับห้าหกฟุตแล้วเนาะเป็น king size แล้ว
ค่ะ หกฟุตแล้วค่ะอันนี้หกฟุตแล้วค่ะ
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็เหมือนเดิมนะน้องน้องไว้เนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ มีเหมือนกันค่ะแต่สำหรับท่านที่มีลูกน้อย
เหมือนกันนะ ครับผม ครับผม
ชอบไม่ชอบอึดอัดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมนะ แล้วก็ข้างหน้าเนาะมันก็วางของโน่นนี่ได้กว้างขวางขึ้นแล้วก็อะไรเงี้ยในความสะดวกแอร์เออแล้วก็มันมันมันโปร่งโล่งสบายนะครับนะครับ
อืมต้องเป็นห้องแบบนี้เลย ใช่ ใช่เหมือนกัน ใช่ค่ะ
แล้วก็มาดูฝั่งนี้ก็ยังเหมือนเดิมมีชุด
ใช่
แคมปิ้งให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาไปทำอะไรนะ เอาไปดูแดนเซอร์
ฟังเพลง ใช่ค่ะ
แดนเซอร์มาแนะนำหน่อยแดนเซอร์มายืนนี่ <laughs> เอาไปฟังเพลงนะ แล้วก็บรรยากาศโอ้ไม่ต้องพูดถึงถ้าแบบ
ใช่ สำหรับโดมนี้
ถ้านอนนะ ถ้าแบบมีน้ำมีอะไรนะ
ที่สุดเลยค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เราเห็นนะเราสามารถแบบมองเห็นน้ำไหลผ่านโอ้โหดีจังดีจัง
เปิดม่านแล้วก็ได้เลย
เปิดม่านนะโอ้โหเปิดม่านแล้วนอนดูน้ำดูอะไรนะสบายมากนะครับ ก็เป็นหนึ่งฟังก์ชันสรุปทบทวนกันอีกทีก็คือมีลักษณะโดมหกหลังเนาะหลังเนี่ยก็จะมีแยกเป็นสี่หลังที่เป็นสี่เมตร
ใช่ค่ะ ใช
แล้วก็โดมใหญ่ที่เรายืนอยู่ในอีกสองหลังเป็นหกหลัง
่
แล้วก็ส่วนบ้านตรงฝั่งนู้นเป็นสโนไวท์อีกหกหลัง
<laughs> สโนไวท์
<laughs> โทษโทษโทษเป็นซากุระโอเคฝั่งซากุระอีกหกหลังก็จะ
บ้านซากุระ ซากุระหกหลังค่ะ
เดี๋ยวเราจะเนรมิตให้เป็นสีขาวแล้วก็มีความเป็นสีชมพูเข้าไป
ใช่ เข้าญี่ปุ่นไปเลย
ตัดกับความเขียวของภูเขาโน่นนี่โอ้โหเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยใช่
ใช่
อีกหกหลังแล้วก็ตรงกลางเป็นบ้านสวิส
บ้านสวิตค่ะ
สวิสก็จะมีเป็นดงดอกไม้ให้มันมีความร่มรื่นเป็นเหมือนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นี่
ใช่ค่ะดงดอกไม้ สวิสจริงๆ
<laughs> สวิตจริงๆนะก็เป็นเรื่องต้องฝากกันแล้วก็ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูติดต่อทางเพจได้นะ
ได้ค่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งที่อยู่เพจอะไรนะเดี๋ยวนะ
เพจ ไวน์แคมป์ ค่ะ
ไวแคมป์ง่ายๆเลยนะตรงตัวเลยไวแคมป์แล้วก็
ใช่ค่ะ search ไวน์แคมป์ ได้เลย
ใช่ใช่ที่นี่อ่ะเดี๋ยวเบรกหน้าขึ้นชื่อเลยอาหารการกินปุ๊บปั๊บมาแบบหรือว่ามาแคมป์มากราบไม่ต้องเตรียมของไม่ได้เตรียมของอะไรที่นี่เตรียมได้อาหารตามสั่ง
มีแน่นอนค่ะ
เด็ดมีแน่เดี๋ยวเราไปกินกันแล้วก็มีเครื่องดื่ม
ค่ะ
เดี๋ยวน้องไว้จะแบบเป็นบาริสต้าชงให้ดื่มแนะนำ recommend หลายๆเมนูอ่ะเดี๋ยวเราไปพักเดี๋ยวหาบรรยากาศไปนั่งที่คาเฟ่ดีกว่านะโอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
บรรยากาศข้างหลังนี่คือคาเฟ่ใช่ไหมคะแต่ไอ้นี่คือมาพร้อมกับมาพร้อมกับลานเลยคือ
ใช่ค่ะคาเฟเลย ใช่
มาเติบโตมาด้วยกัน
ใช่ค่ะ
คาเฟ่ก็อย่างที่รู้ก็คือข้างหน้าเนี่ยครับเครื่องดวงเครื่องดื่มจะเป็นกาแฟเป็นชาอิตาเลียนโซดาหรือเป็นน้ำปั่นเครื่องดื่มร้อนเย็นมีหมดเลยใช่ไหมครับ
มีหมดค่ะ
ใช่ใช่หรือแม้แต่เป็นเครื่องอื่นอย่างอื่นนะเครื่องดื่มอย่างอื่นนะจะเป็นแบบเครื่องดื่มแบบผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็มี
ใช่ค่ะ
service กันคือมาที่เนี่ยอยากให้แบบสะดวกสบายใช่ปะ
ใช่ เราต้องการให้ลูกค้าสบายที่สุด
สบายที่สุดนะก็คือ
ไม่ต้องนำอะไรมาเลยก็ได้
ใช่ คาเฟ่นี่มีเวลาเปิดปิดอะไรไหมครับ
มีค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ อ่า ถ้าเกิดในส่วนของวันธรรมดาก็จะเปิด
อือ
สิบ โมง
สิบโมง
ปิด ห้า โมง
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าวันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์ค่ะ
ครับ เสาร์อาทิตย์อ่า
เปิด เจ็ดโมงครึ่ง ปิด สองทุ่ม
ก็เช้าขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีลูกค้าตื่นขึ้นมาดื่มกาแฟกาแฟนะอันนี้แนะนำอันนี้มีอะไรบ้างครับเป็นอะไรบ้างครับก็คือนี่เป็นเอสเปรสโซ่เย็นใช่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีชาไทยนะ
ชาชาใต
ชาไทยก็เย็นก็เย็นเย็นกระหายกระหายเป็นชาใต้เหรอ
้ค่ะ ใช่ ค่ะชาใต้ค่ะ
เป็นชาใต้ โอเคแล้วก็เป็นอิตาเลียนโซดาอันนี้น้ำอะไรครับสีฟ้าเป็น
ค่ะ อันนี้คือ Blue โซดาค่ะ
บูโซดาแล้วก็
บลูฮาวายสดชื่น
อาบูฮาวายไอ้นู่นคือสตรอเบอรี่ปั่นนะ
ๆค่ะ หน้าร้อนต้องสดชื่นนิดหนึ่งค่ะ
ก็เป็น เครื่องสดชื่นนี่หรือจะเป็นเครื่องดื่มร้อนก็สบายตรงนี้จะแบบแบบสบายมากสั่งมาแล้วก็เป็นขนมมีไหมคะที่นี่
มีค่ะ
มีเป็นอะไรบ้างอะครับน้องไว้
เด็ก ๆก็จะทานเป็นขนมก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นขนม อืมก็ก็เป็นขนมถุงขนมซองอะไรอย่างงี้
ใช่
ส่วนในเรื่องของอาหารมาที่นี่เหมือนที่เราคุยมาตลอดปุ๊บปั๊บแคมป์ปุ๊บปั๊บไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะอย่างห้องพักไม่ต้องพูดถึงคือแบบโอ้โหอำนวยความสะดวกเต็มที่มีที่พักที่หลับที่นอนสบายแต่แต่มาส่วนของอาหารนี่เป็นไงบ้างที่นี่
ใช่
character จริงๆมันเป็นครัวแบบ เหมือนเหมือนครัว
เน้นสะดวกรวดเร็ว
นั้นสะดวกเขาเลยอ๋อดีดีความหมายดีความหมาย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตามสั่งมาเลยอยากทานอะไรก็มีตั้งแต่พวกหมูเห็ดเป็ดไก่ซีฟงซีฟู้ดมีหมดนะวันนี้มีแนะนำอะไรบ้างอันนี้ถือโอ้โหอิ่มท้องเลยเนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ มีค่ะ เมนูแรกค่ะเป็นกะเพราหมูสับ
เอา กะเพราหมูพริกน่าทานมากแล้วมีไข่ไข่ดาวโปะปุ๊บมาก็เป็นอาหารตามสั่งง่ายๆง่ายสะดวกสะดวกไป
ใช่ ใช่ค่ะคิดอะไรไม่ออกก็ต้องเมนูนี้เลย <chuckles>
<laughs> โอเคในส่วนของ
อันนี้ก็จะเป็น
ข้าวน้ำ
ข้าวผัดต้มยำ
น้ำยำใช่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 แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นเป็นนี่เป็นอันเหมือนเหมือนสั่งเป็นกับข้าวนะก็จะเป็น่เรื่องของยำมี
ทะเลน้ำข้นค่ะ ยำ ใช ค่ะได้ ค่ะ
จริงๆพวกต้มพวกอะไรก็มีเนาะ
ต้มก็มีค่ะ
โอ้สบายถือว่าแค่เป็นตัวอย่างให้เห็นว่ามาที่เนี่ยปากท้องสบายใจได้ไม่ต้องหอบหิ้วสัมภาระอะไรมามากมายนะก็เป็นส่วนหนึ่งครับผมว่านี่คือเป็น
ค่ะ
อาจจะให้เห็นกันว่าความสะดวกสบายของ ไวน์แคมป์ เป็นไงเราเตรียมอะไรไว้ให้แล้วก็ท่านเตรียมอะไรมาแล้วก็มันจะเหมาะกันยังไง
ค่ะ
เสียงเจี๊ยวจ้าวนี่ถือว่าทั้งวัยรุ่นทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งเด็กครอบครัวถือว่า
เด็กๆ <chuckles>
นะถือว่าน่ารักเลยผมว่าพักผ่อนกันใช้ธรรมชาติให้มีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ฝากหน่อยสนใจติดต่ออยากจะมาพักกับ ไวน์แคมป์ เนี่ยแนะนำหน่อยนะน้องไว
ทักเพจ ไวน์แคมป์ ได้เลยค่ะ
ฝึกนะสะกดนะ ดับเบิลยู ไอ เอ็น อี
ดับเบิลยู ไอ เอ็น อี ค่ะแล้วก็ซี
อ่าได้นะ
เอ เอ็ม พี ค่ะ
ใช่นะก็ ไวน์แคมป์ แล้วก็จะจองห้องพักจะเช็คเรื่องอาหารจะเอ่อจะเช็คเรื่องกิจกรรมหรือจะเหมาลานอะไรก็ยังก็ก็มีมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีได้หมดเลยเป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเราก็เคยลงอะเนาะ
ค่ะ ค่ะได้หมดเลยค่ะ ค่ะ
สบายสบายแล้วก็ห้องห้องน้ำห้องพักกระจายแบบทั่วถึงกันไป
มีค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยถือว่าไม่ได้สวยเหมือนวันนี้เนาะ ก็ต้องก็ต้องเหนื่อยเหนื่อยกันหนึ่งปีหนึ่งปี
<chuckles> ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างน้องไวครับ
ก็แต่ก่อนตรงเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นสวนส้มโอสวนกล้วย
ครับผมอืม
เดี๋ยวนี้ก็คืออย่างที่เห็นเลย
เนาะนะก็พัฒนากันไปเป็นส่วนต่างๆก็
ค่ะ
พยายามปรับปรุงให้มันดีเพื่อลูกค้ามาพักนั้นนะ เชิญชวนหน่อยอ่ะเขามาอยากให้มาไวน์แคมป์เยอะๆหนูเชิญชวนหน่อย
<chuckles> เอ่อ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ทั้งสายแคมป์และห้องพักมาที่นี่ได้เลยค่ะรับรองว่าไม่เหงา
อืม ได้เลย เนาะไม่มีเพื่อนแน่เราได้เป็นมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็
มีเพื่อนแน่ค่ะ
ข้อสำคัญคือได้อิงธรรมชาติมากมาก่
ใช
แนะนำเดือนไหนบ้างที่แบบน่าจะมาที่เนี่ย
ถ้าเกิดว่าช่วงเดือนที่แนะนำจะเป็นช่วงที่น้ำมาแล้วค่ะ
แนะนำน้ำมา
ก็ตั้งแต่กรกฎาขึ้นไปจนถึงกุมภาค่ะ
กรกฎาเนี่ยน้ำมา โอ้โหกี่เดือนโอ้โหหกเจ็ดเดือนนะสบายสบายแล้วมาเจอน้องไว้น้องไว้จะดูแลน้องไว้เป็นทุกอย่างของที่นี่นะฮะ
น้ำจะมีอยู่ ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเห็นเธอโผล่ตรงโน้นแว็บตรงนี้เธอทำนั่นทำนี่ก็ก็ถือเป็นกิจกรรมกันไปแล้วก็ชักชวนกันไปนี่ครับหนึ่งเรื่องราวของสวัสดีครับเราอาจจะแนะนำชักชวนกันมาเรื่องของกาแฟเบาๆนะจนเดินทางกันมาเนี่ยรู้จักไวน์แคมป์มากขึ้นรู้จักว่าต้องขอบคุณขอบคุณจริงๆสำคัญก็คือพี่แป๋วเนาะพี่แป๋วเป็นเป็นเจ้าของเป็นเป็นพี่พี่สาวที่ใจดีมากนะพี่แป๋วมีหลักในการให้หลักในการดูแลแคมป์เรายังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ อยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ
โอ้ สำคัญเลย ดีเนาะดีเนาะ
ทั้ง ตัวเราเองและลูกค้าค่ะเราคิดว่าทุกคนคือครอบครัวของเราค่ะ
นะ แล้วก็ดีขึ้นไปอีกคือไม่ใช่เฉพาะสตาฟทีมงานที่เป็นครอบครัว
ใช่ค่ะลูกค้า
ลูกค้าเป็นเสมือนครอบครัว เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่เคารพเป็นคนที่เรารักเป็นเพื่อน เป็นเด็กๆ
ใช่
เป็นลูกๆหลานๆนะโอ้ดีมาก
ค่ะ
นี่แหละฮะหัวใจของของคนผู้หญิงคนนี้พี่แป๋วเนาะต้องขอบคุณพี่แป๋วมากแล้วก็ขอบคุณไวแคมป์ด้วยนะครับ
อืม
วันนี้เดินทาง แล้วก็สำคัญคนนี้คือน้องไว้น้องสโนไวท์หรือเปล่า
อืม <chuckles>
<laughs> น้องไว้น้องไว้ของเราหยอกตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็ติดตามกันมาทักทายได้น้องไว้น้องไว้น้องไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ <chuckles> จบเลยค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณครับ ไวแคมป์นะครับ แล้วก็คัมเอาดอนะครับ ที่เดินทางกันมาแล้วก็ทำให้เราได้รู้จักที่ดีๆลานดีๆนะครับ วิธีคิดที่โดดเด่นมากว่าครอบครัว
<chuckles> ค่ะ
นะแล้วเราก็มีความสุขด้วยการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนกับธรรมชาติได้มีความสุขนะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ